ครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา test นะครับ Boss ME-8 ก็ test การทำงานทั้งหมดนะครับ ว่าปุ่มยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกปุ่ม tuner ครับ ครับ กดเสร็จแล้วก็จูนได้เลยนะครับ ครับผมปุ่มต่อไปEdit Escape นะครับ อันนี้ไว้สำหรับ Edit Effect นะครับ กดปุ่ม Edit เสร็จแล้วจะปรับอะไรก็ปรับไปนะครับ เอาไปโมดูล Distortion แล้วกันครับ ก็จะมี Hard Distortion มี Distortion ธรรมดานะครับ มี Blue Driver Extreme Overdrive นะครับ Overdrive ครับ แล้วก็ปรับไป Distortion นะครับ ครับผมก็สองปุ่มนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้สองปุ่มนี้นะครับ เราจะปรับอะไรก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น Drive ปรับไป 65 Treble 20 เบส 15 Level 100 นะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ ต้องไปศึกษาเอาโอเค 4 ปุ่ม 6 ปุ่ม 7 ปุ่ม 8 ปุ่มแล้วนะครับ ปุ่มต่อไป Escape มาก่อนนะครับ Live Copy ครับ อันนี้ก็สมมุติ Live นะครับทดสอบดู กดเสร็จแล้วจาก part 3นะครับ เราจะก๊อปไป part 2กดอีกทีหนึ่งครับ Copy มาแล้วครับ เหมือนกันเดะเลยครับ ปุ่มต่อไป Bypass ครับ กดปุ๊บ ก็จะเข้าสู่โหมด Bypass นะครับ ครับ ครับ ปุ่มต่อไป Manual กดปุ๊บก็จะเข้าเป็นโหมด Manual นะครับ ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ก้อนนะครับ ที่เหลือก็จะเปิดปิดปุ่มแรก Control Compressor ปิดไป ปุ่ม2 Overdrive Distortion ปิดไปครับ ครับ อันนี้ Reverb จะเห็นว่าปิดอยู่นะครับ อยากเปิด Reverb ก็กดกรุ๊ปนะครับReverb ก็จะขึ้นมา 5 คอรัสนะครับ 4 เป็น นี่แล้วแต่เราตั้งนะครับ เป็นพวกเสียงประสานนะครับ ก็กลุ่มต่อไปออกจากโหมด manual นะครับ ปุ่มกรุ๊ปนะครับ ก็เอาไว้เลือกกรุ๊ปได้เหมือนกันกรุ๊ป1นะครับ ตอนนี้เราอยู่กรุ๊ป1กรุ๊ปเราเลือกไปกรุ๊ป2นี่ครับ ตัวเลขกรุ๊ปก็จะเปลี่ยนไป ครับกรุ๊ป1กับ2ก็จะเป็น user นะครับเราจะปรับตั้งเองได้ ก็กลับไปกรุ๊ป1นะครับ ก็ ต่อไปแบงค์นะครับ กดตัวเลขแบงค์จะกระพริบ กดไป ตอนนี้เราจะเลื่อนไปแบงค์2ปึ๊บ แบงค์2มีอะไรบ้าง นี่ครับแบงค์2ต่อไปแบงค์3กดแบงค์แล้วก็3นะครับนี่นะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับไปแบงค์1นะครับ 1-3 ต่อไปจะเป็นปุ่ม assign control นะครับเป็นปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้มันไม่ได้ assign อะไรเดี๋ยวเราจะ assign ลอง assign อะไรให้มันนะครับ มาแล้วครับ85 85อันนี้ก็คือ assign ไว้เปิดปิด reverb นะครับเราจะเปลี่ยน เป็น1ก็ได้ครับ1ก็จะเป็น valve นะครับควบคุม pedal valve ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น4 4ก็จะเป็น volume นะครับ ก็4 4อยู่ไหนเอ่ย เป็น5-1แล้วกันครับ เป็น arm down 5-2ถ้าเป็น6จะเป็นเสียงเงียบนะครับน่าจะเป็นเอาไว้แทนพวก kill switch ของกีตาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับก็น่าจะครบหมดทุกปุ่มแล้วนะครับแค่นี้ครับผม